สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาทำเมนูไข่ดองน้ำปลากวนกันนะ
เตรียมขึ้น
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่ใหม่จะมาทำเมนูไข่ดองน้ำปลากวนนะคะ นี้พี่ใหม่ใช้น้ำปลาตาปลาหมึกนะคะ ส่วนผสมก็มีน้ำปลา น้ำเปล่า น้ำตาลตะโนด แล้วตอนนี้เราก็จะตวงน้ำปลาก่อน กะประมาณเอานะคะ พอเราได้สัดส่วนน้ำปลาแล้วเราก็ใส่หม้อ แล้วเราก็มาตวงน้ำเปล่าเท่ากับน้ำปลาที่เราใส่ไปเมื่อตะกี้นะคะ สัดส่วนเท่ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำปลาที่เราผสมแล้วไปเคี่ยวไฟแล้วใส่น้ำตาลโตนดสามช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อความกลมกล่อม พี่ใหม่ทำครั้งแรกเหมือนกันนะคะ วันนี้เราจะลองทำดูว่าจะอร่อยเหมือนเพื่อนๆใน YouTube หรือเปล่า เคี่ยวน้ำตาลน้ำปลาน้ำเปล่าให้เข้ากัน ให้นัวเลยนะคะ อันนี้เราระหว่างรอน้ำปลากวนเราก็ไปเด็ดพริกหน้าบ้านก่อน ไปเด็ดพริกมาใส่น้ำปลากวน เดี๋ยวเราจะไปซอยพริกกระเทียมกันนะ เดี๋ยวเด็ดพริกเสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ พริกสดๆเลยจากสวนหน้าบ้าน ขั้นตอนต่อไประหว่างรอน้ำปลาเย็นนะคะ เราก็นำไข่วันนี้จะทำไข่เจ็ดฟองนะคะ ดองน้ำปลาเจ็ดฟองนำมาล้างผิวไข่ให้สะอาดก่อน เดี๋ยวมีเชื้อโรคนะคะ ต้องทำให้สะอาด ล้างให้สะอาดเลย ขัดผิวไข่ให้สะอาดแล้วเราก็พักไข่ไว้นะคะ เราก็มาซอยกระเทียม แต่เราไม่ซอยละเอียด เราเอาหยาบๆพอ ซอยกระเทียมแล้วเราก็ซอยพริก
เราไม่หั่นละเอียด
ซอยกระซอยกระเทียมไม่ให้ละเอียด เวลาเราใส่
เราไม่ต้องการกระเทียมละเอียด
ในน้ำกวนเดี๋ยวไข่แตกนะคะ เราก็ซอยพริกไปรอเวลา เสร็จเรียบร้อย เราก็รอน้ำปลาเย็นก่อน อ่า ก่อนอื่นเราก็ระหว่างรอเวลาน้ำปลาเย็นนะคะ เราก็มาตอกไข่ เพื่อที่จะเอาแต่ไข่แดงไปดอง
ทิ้งไข่ขาวให้ลง
ไข่ขาวเราก็จะเอาไปตุ๋นนะคะ ไม่ต้องทิ้งนะคะ ไข่ขาวไม่ต้องทิ้ง เดี๋ยวเราเอาไข่ขาวไปตุ๋น ได้โปรตีนอีกต่างหาก ตอนนี้เราเอาแต่ไข่แดง เราทำไข่เจ็ดฟองนะคะ วันนี้นะคะ ระหว่างรอเวลาเราก็ทำไข่ไปก่อน นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วสวยไหม สวยงามน่ากินนะคะ สีสันสดใส อ่าอันนี้น้ำปลาเย็นแล้ว ก็อ๋อลืมบอกไปเราต้องใส่กระเทียมดองด้วยนะ เพื่อความกลมกล่อม ใส่พริกกระเทียมที่เราซอยไว้ลงไป น้ำปลาเย็นแล้วนะคะ ตอนนี้นี่เราก็จะตักน้ำปลากวนที่เราทำไว้พริกกระเทียมใส่ลงไปในกระอับที่เราใส่ไข่เพื่อที่จะดองนะคะ ใส่ลงไปให้ท่วมไข่เลย แซ่บแซ่บแซ่บนัวนัว ขั้นตอนนี้ก็ นี่ดูสีสันสดใสน่ารับประทานไหมคะ เดี๋ยวเราจะเอาไป ใส่ตู้เย็นไว้ ดองใส่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืน นี่สีสันเอาใส่ตู้เย็นก่อน เก็บไว้หนึ่งคืน เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันค่ะ อีกวันหนึ่งอ้าว นี่ อันนี้เป็นอีกวันหนึ่งแล้วนะคะ เราก็ ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดไว้ก่อน เพื่อจะกิน คู่กับไข่ดองน้ำปลากวนที่เราทำไว้เมื่อวานนะคะ ตำพริกกระเทียม ปรุงรสชาติมะนงมะนาวผงรสดีตามใจชอบ ใส่น้ำตาลนิดหน่อย เอาที่ถูกปากเรานะคะ นี่เสร็จแล้วเรียบร้อย แซ่บ เผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บนะคะ เปรี้ยวนำนะคะ เพราะไข่ดองมันเค็ม
อ่าเรามาดูไข่ในตู้เย็นกันนะคะ
เค็มแล้วค่ะนี่เอา
หนึ่งวัน
เอาไข่ดองเมื่อวานนี้ออกมา
ไว้หนึ่งวัน
หนึ่งวันแล้วนะคะ ที่ดองไว้ เรามาดูสีสันว้าว
ได้แบบนี้เลยแล้วก็
ไข่น่ากินนะคะ วู้ ไข่เซ็ตตัวแล้ว นี่เดี๋ยวพี่ใหม่จะมาลอง
นี่นะคะ
กินให้ดู โอ้ สีสันน่ากินนะคะ นี่ เป็นก้อนเลยนะคะ ไข่เซ็ตตัวจับตัวเป็นก้อนเหมือนวุ้นนะคะ นี่ตอนนี้พี่ใหม่กำลังจะรับประทานลองชิมครั้งแรกของพี่ใหม่เลยนะคะ กินไข่ดองน้ำปลากวนครั้งแรกเลย อ้าว เอาน้ำจิ้มที่เราทำเมื่อเช้ามาใส่ ชิมดู ลองกินดูสิ แต่พี่ใหม่กินแล้วพี่ใหม่รู้สึกว่า มันมันมันดีนะคะ หนึบหนึบแล้วก็ไม่เค็มอ่ะ รสชาติกำลังดี ไม่ไม่เค็มเลยอ่ะ กำลังดี กำลังอร่อย กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด อร่อย อร่อยเลิศ <laughs> อร่อยมาก อร่อยค่ะ อร่อยยอมรับ เออ ครั้งแรกนะคะ อร่อยสุดแล้วเยี่ยมเลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ